Grammar Test 12, Level Intermediate. มีอธิบายคำตอบเป็นภาษาไทย. Question 1. Aren't you having any ice cream? No, my doctor insisted. Blank. One. For me dieting. Two. For me diet. Three. That I diet. Four. Meet a diet คำตอบที่ถูกต้องคือ 3. คำกริยา insize เมื่อใช้ในความหมายว่าต้องการให้ใครบางคนทำอะไรบางอย่าง จะตามด้วยโครงสร้างแดดบวกประธานบวกกริยารูปเบสฟอร์มอินฟินิที e เสมอ 2> Question 2 What do you want me to do? The front door needs blank 1. painted 2. to paint 3. to be painted 4. paints 3การใช้ need to be เป็นโครงสร้างที่ถูกต้องเมื่อเราต้องการบอกว่าอะไรบางอย่างต้องการการกระทำจากผู้อื่นเช่นในที่นี้ need to be painted แปลว่าต้องถูกทาสี question 3 blank Christmas Day they go to church 1. One, on t o at t in f o r f o r คำตอบที่ถูกต้องคือ 1. ใช้คำบุพบท on เพื่อระบุวันที่เฉพาะเจาะจองซึ่งในที่นี้คือ Christmas Day Question 4 She said that she would help him if it blank necessary 1. Is. 2. Will be. 3. Maybe. 4. Was. คำตอบที่ถูกต้องคือ 4. ในที่นี้เราใช้ was เพื่อแสดงเงื่อนไขในอดีตซึ่งสอดคล้องกับรูปของประโยคช h e e s e that ที่อยู่ในอดีต past tense question 5 blank you would listen to reason 1. How? 2. If only? 3. Have? 4. Such? The correct answer If only. ใช้ในการแสดงความปรารถนาหรือความหวังในสิ่งที่เราต้องการให้เป็นจริง Question 6 A Jonathan lost his wallet last night. B. Blank. 1. Really? He had to be careless to lose. 2. That's too bad. He should have been more careful. 3. It's a shame. He must have been more careful. 4. Again? How did he get along? คำตอบที่ถูกต้องคือ 2. ประโยคนี้เป็นการแสดงความเห็นใจต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับโดนาธานและยังแสดงให้เห็นถึงความคิดที่ว่าเขาควรจะระมัดระวังมากกว่านี้เพื่อป้องกันการสูญหายของกระเป๋าเงิน Question 7. A. The weather is fine today. How about a game of football? B. Blank. 1. You're welcome. 2. I wish I could. 3. I'm afraid so. 4. Alright. คำตอบที่ถูกต้องคือ4ในบทสนทนา A ชวน B ไปเล่นฟุตบอลโดยพูดว่าอากาศดีวันนี้ไปเล่นฟุตบอลกันไหมคำตอบ a l right หมายถึงตกลงแสดงว่า B ยินดีที่จะไปเล่นฟุตบอลกับ A Question 8 Her behavior at the wedding was quite extraordinary. From this sentence, we know that blank. 1. She behaved unusually correctly. 2. Her behavior was slightly unusual. 3. She behaved very strangely. 4. Her ordinary behavior was rather strange. คำตอบที่ถูกต้องคือ 3. คํคำว่า extraordinary หมายถึงแปลกประหลาดหรือผิดปกติกอย่างมากจึงสื่อความหมายว่าเธอมีพฤติกรรมแปลกมาก Question 9. She bought two dolls, one for herself and blank for her sister. One, another, two, other, three, the other, four, other one. คำตอบที่ถูกต้องคือ3ในที่นี้ต้องใช้ the o อ h e เทเพราะหมายถึงตุ๊กตาตัวที่เหลืออีกหนึ่งตัวซึ่งต่างจากอนาเทอรที่มักใช้เมื่อไม่เจาะจงหรือหมายถึงตัวอื่นๆโดยรวม Question 10 I can't speak English. Blank 1. Nor can my mother. 2. So can't my mother. 3. Neither does my mother. 4. Neither my mother can. คำตอบที่ถูกต้องคือ 1. เมื่อเราต้องการแสดงการปฏิเสธร่วมกับคนอื่นโดยใช้คำว่า no ตามด้วยการกลับประธานและกริยาในรูปปฏิเสธ ขอบคุณที่รับชมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกําลังใจให้ทําคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ Thank you for watching please like share and subscribe